ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง navybike อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมได้รวบรวม ข้อมูลและสรุปเนื้อหานะครับ ในหัวข้อว่า แบตลิเธียมดีกว่าแบตทั่วไปอย่างไรนะครับ วันนี้ให้เรามาดูไปด้วยกันนะครับ ข้อดีนะครับผมของแบตลิเธียมนะครับ แบตลิเธียมนะครับสามารถใช้งานได้นานกว่าแบตเตอรี่แบบเดิมนะครับ ที่เป็นแบบนิกเกิลแคดเมียมถึง 3 เท่าเลยนะครับผม ซึ่งสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับ ถ้าสมมติว่าเราใช้ แบตเตอรี่แบบเดิมนะครับนิกเกิลแคดเมียมเนี่ยสมมติว่า 2 ปีใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแบตลิเธียมก็จะใช้ได้อีก 3 เท่านะครับผม อีก 3 เท่า นะครับ ก็จะยาวนานขึ้นนะครับผม 2 ครับ ให้กำลังไฟที่สม่ำเสมอนะครับ ให้กำลังเท่าเดิมตั้งแต่เริ่มใช้งาน นะครับ จนเสร็จสิ้นที่ความเร็วรอบนะครับ ไม่ลดลงเลยนะครับ รอบสูงรอบต่ำรอบกลางนะครับ ก็จะให้ไฟที่คงที่สม่ำเสมอนะครับ 3 ครับ แบตเตอรี่ลิเธียมนั้นให้ค่าอัตรากำลังต่อน้ำหนัก สูงที่สุดนะครับ โดยทั่วไปแล้วมีน้ำหนักเพียง1 ใน 3 ของแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมนะครับ ถ้า แบตเตอรี่แบบนิกเกิลแคดเมียมนะครับ อยู่ที่ 3 กิโลใช่ไหมครับ เจ้าแบตลิเธียมก็จะหนักน้อยกว่านะครับ 1 กิโล นะครับ เหลือแค่ 1 กิโล แต่ให้ไฟแรงกว่า ไฟนิ่งกว่า เสถียรกว่าครับตัวนี้ นี่คือข้อดีนะครับของแบตลิเธียมนะครับ ต่อไปครับสามารถชาร์จ ได้ทุกที่นะครับ ทุกเวลา โดยไม่มีผลเสียต่อความสามารถในการเก็บประจุนะครับ ทำให้สามารถใช้งาน ที่กำลังสูงสุดได้ แม้ว่าจะผ่านมาเป็นร้อยครั้งนะครับผม เพราะว่าเราใช้งานเราก็มีการชาร์จ อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับผม ก็มันมีข้อดีตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ส่งผลเสียอะไรนะครับ ต่อการเก็บประจุนะครับ อัตราการคายประจุน้อยกว่านะครับ แบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมถึง 5 เท่านะครับ 5 เท่าเยอะมากเลยนะครับ มีการคายประจุน้อยกว่านะครับ หมายความว่าถ้าเราชาร์จไว้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราถอดออกมาเนี่ย นานมากเลยนะครับ มันคายประจุออกมาน้อยมากนะครับ เห็นว่าถ้าเราไม่ได้ใช้รถบางทีเราอาจจะถอดแบตออกมาใช่ไหมครับ มันก็เราไม่จำเป็นต้องชาร์จบ่อยนะครับ หรือเราจะชาร์จบ่อยก็ได้นะครับ ตัวนี้ และอีกอย่างครับแม้ว่าจะ สภาพอากาศจะหนาวจะร้อนยังไงนะครับ มันก็ไม่มีผลต่อการคายประจุของมันเลยนะครับผม ดีมากเลยนะครับตัวนี้ ข้อเสียมีไหมครับมีเหมือนกันนะครับ ราคายังแพงอยู่นะครับ ราคาถ้าเทียบกับแบตเตอรี่แบบ นิกเกิลแคดเมียมนะครับถ้าเป็น แบตเตอรี่ทั่วไปนะครับก้อนประมาณสัก 600-700 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น ลิเธียมนะครับก็อยู่ราวๆ 3,000 บาทนะครับ 2,000 3,000 4,000 แล้วแต่ แอมป์ของมันนะครับว่าแอมป์มากแอมป์น้อยนะครับผมตัวนี้ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ว่าแบตลิเธียมนะครับดีกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปอย่างไรนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับผู้ติดตามรับชมนะครับรับฟังไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆนะครับคิดจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับว่าจะเอาแบตเตอรี่แบบ เดิมไหม หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผม ซึ่งก็ ขึ้นอยู่กับงบในกระเป๋านั่นเองนะครับผมถ้าว่ายังไม่พร้อมนะครับเราก็อาจจะใช้แบตเดิมไปก่อนนะครับแต่ว่าเรา พร้อมแล้วนะครับไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเราก็อาจจะใช้ของดีๆไปเลยนะครับเป็นแบตลิเธียมไปเลยนะครับผมก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้ออะไรให้เราเลือกนะครับตามแอมป์ตาม ยี่ห้อมากมายนะครับในท้องตลาดตอนนี้ก็มีออกมาเยอะแล้วนะครับ รถบางรุ่นนะครับที่ OEM มาบางตัวนะครับก็ใช้เป็นแบตลิเธียมออกมาเลยนะครับผม ครับก็ยังไงฝากเพื่อนช่วยกด ติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ฝากเพื่อนขับรถขับขี่ด้วยความระมัดระวังปลอดภัยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากเพื่อนๆช่วยติดตามรับชมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ